ก็วันนี้มารีวิวนะครับตัว Sumsung M เจ็ด นะครับผม ก็ตัวนี้ จอวัดทะแยงได้ สามสิบสอง นิ้ว นะครับ ก็ตัวนี้เซลล์นะฮะ จากราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหลืออยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ซื้อจาก เจ บี นะ วันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่ง วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็ มารีวิวตัว Mac mini ด้วยนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะ ตัวนี้พอร์ตที่ผมใช้เนี่ย ก็สามารถออกจอได้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้ว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มี สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี นะ พอร์ตหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีรีโมทให้นะครับ ตัว เอ็ม เจ็ด เนี่ยมันออกมาแล้วประมาณปีหนึ่ง นะ ก็ ราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ อันนี้คือรีโมท เครื่องจะไม่มีที่สัมผัสนะครับ อันนี้ก็เป็นจอ สี่ เค นะ จอ สี่ เค อันนี้ผม ดู display นะครับ ตรงนี้ก็ สาม สามสิบเอ็ดจุดห้า นะ ตีว่าเป็น สี่สิบสาม เออ สามสอง นะ เดี๋ยวขยับซูมเข้ามาดู ก็อยู่ที่ Samsung นะ Display นะครับ น่าจะมองเห็นแล้ว นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Mac นะครับ ก็เป็นพอร์ต ผมซื้อจากพอร์ต Apple นะ ร้าน ร้าน Apple นะครับผม เป็นสายก็เซลล์เหมือนกัน จาก ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่ ลดไป สี่ร้อยห้าสิบ เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่านยี่ห้อไม่ถูกก็อภัยด้วย นะครับ N N N เนี่ย E N E R G E A นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะแสงน้อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมปรับ ไอ เอส โอ อีกทีหนึ่ง อ่า ขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น transfer อยู่ห้า กิกะบิตนะครับ ประกัน สาม ปี สี่ เค นะครับ ตัวนี้ เป็น Type สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี ซี นะ นะครับ รองรับที่ ห้า แอมป์ หนึ่งร้อย วัตต์ Max Power นะครับ นะ เป็นสายถักนะครับ สายสีแดงเส้นนี้นะ นะครับ จะเห็นสายสีแดง เส้นนี้ เป็นสายถักนะครับ ก็เส้นใหญ่นะ สามจุด เอ่อ สามจุดหนึ่ง นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัว ตัวของ Mac mini เนี่ย มันจะเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับ แต่จะใช้ Thunderbolt ก็ได้ หรือจะใช้สาย สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี ซี ก็ได้นะครับ สังเกตว่าตัว สายเนี่ย มันจะเป็นสายแข็งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องรองรับความร้อนด้วยนะ ยิ่ง ยิ่ง transfer เยอะเส้นมันก็ต้องใหญ่นะครับ อ่า อย่าง ลูกค้าบางคนก็อาจจะใช้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อกับจอนี่ก็ได้ นะครับ หรือของผมนี่ก็คือใช้ตัว สามจุดหนึ่ง นะ ก็รุ่นนี้มันจะไม่เป็น Thunderbolt นะครับ มันจะเป็นแค่ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะ สามจุดหนึ่ง แต่ว่ามันก็ใช้ Thunderbolt ได้ แต่ว่าถ้า Thunderbolt นี่มันจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ตัวนี้ Transfer อยู่ ห้า กิกะบิต จี พี พี เอส นะฮะ ก็เสียงกับภาพออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ตข้างหลัง ก็พอร์ตข้างหลัง นะครับ ก็สอง สองช่องนี้นะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ Type A นะ แล้วก็สองช่องนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี ก็จะหาจอที่เป็น ยู เอส บี ซี เนี่ยจะยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี แต่รุ่น Samsung รุ่นนี้มีนะครับ ซื้อตอนนี้ยังโปรโมชั่นนะ ผมถาม ทางร้านเนี่ยเขาเขาบอกเขาราคานี้ถึงสิ้นเดือน นะครับ จนหรือว่าจนจนกว่าของจะหมดนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะถ้าผมมาใช้ก็ ผ่านนะครับ มาดูตัว Mac นิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็ขออธิบายคร่าวๆไปแล้วกัน นะครับ ตัว Mac mini นะครับ ปี เอ็ม หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์ นะ จะเป็นพอร์ต Thunderbolt สอง พอร์ตนะครับ ยู เอส บี นะครับสอง สอง พอร์ต นะ แล้วก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มี ยู เอส บี ซี เราก็ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อก็ออกเหมือนกันนะครับ ภาพและเสียง นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูงาน สี่ เค แล้วกัน เพราะว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ย ผมใช้เป็น Full เอช ดี จอประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ดึงขึ้นมาก่อน ก็เดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงนะฮะ ปรับให้มันเข้ม สว่าง สว่างมากมองไม่เห็นมันจ้านะครับ อันนี้ก็โอเคแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราปรับนะครับ ไปที่ display นะครับ แล้วก็ display prefer นะว่าจะมีขนาด อันนี้ผมเอาตัวหนังสือใหญ่ อันนี้คือตัวหนังสือเล็กสุดนะครับ นะก็คือจะเนี้ยจะคือ สี่ เค นะครับ ถ้าแบ่ง Full เอช ดี จะได้ สี่ จอ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เวลาทำงานหรือว่าจะดูเว็บเนี่ยมันก็จะเล็ก นะครับ แต่ว่าบางโปรแกรมมันก็ใช้ได้นะ บางโปรแกรมก็ใช้ได้ อันนี้ก็มาดูได้เหมือนกันนะ สี่ จอเหมือนกันนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย เราก็ดึงมางี้ก็ได้นะครับ ดึงเพิ่มมาเป็น สี่ จอ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เว็บผม นะ อันนี้ นะครับ เวลาใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ นะ อันนี้ ครับ คือเรา สี่ เค ข้อดีของเขาก็คือหน้าจอมันใหญ่ นะครับ อันนี้ก็คือดูได้ทั้งหมด สี่ จอ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เป็น Full เอช ดี เหมือนกัน อันนี้คือแบ่งนี้ แต่ถ้าเป็นจอแบบใหญ่ๆเลยทีเดียวเลยเนี่ย อันนี้เว็บสนุกนะครับ เนี่ยมันก็จะเหลือพื้นที่กลางนะครับ ส่วนใครเขียนแอปพลิเคชันนะ อันนี้คือแบบ สี่ เค นะ สี่ เค นะครับ โอเค สี่ เค ถ้าใครเขียนแอปพลิเคชันนะครับ พวกมือถือ Android Studio นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะ ว่ามันเนี่ย Android Studio มันก็จะเล็ก นะ ก็ปรับ Solution ได้เหมือนกัน ก็พื้นที่เหลือเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาให้มัน ให้มัน เป็น อันนี้ สี่ เค ก็จะบางโปรแกรมมันก็จะ support นะครับ ผมกลับมาเป็นธรรมดาแล้วกัน Display แล้วก็เลือก Scale นะให้มันประมาณนี้ก็กลับมาที่เดิมแหละ Samsung หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่ามันได้สูงสุดแค่หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นี่มาแล้ว อ่านี้ก็จะดูตัวหนังสือใหญ่ Full เอช ดี เหมือนกัน สามสิบสอง นิ้วนะ ก็ เพื่อนๆที่เอาไปใช้งานก็น่าจะ น่าจะใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมี มันมันสามารถปรับตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะฮะแล้วก็ ใช้งานได้ถือว่าดีครับภาพสวยเสียงดีนะ นะแต่ว่าผมไม่เอาเสียงขึ้นเพราะว่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเพราะบางทีเปิดโฆษณาหรืออะไรบางทีมีก็ลิขสิทธิ์นะครับ ก็ให้ดูอีกนิดนึงก็คือ อ่าเป็นเป็นรุ่น นะครับ Mac mini m one สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ แรม สี่ จิก นะ โอเคครับก็วันนี้จะรีวิวแค่นี้นะ ก็มีสายนะครับยังโปรโมชั่นยังเซลล์อยู่ แล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบจอนะอ่าอันนี้ผมยังไม่ได้บอกว่ามันใช้งานยังไงนะ นะครับก็ตัวนี้มันมี Samsung DeX นะครับ แล้วก็ Office นะ มันจะมีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่าสำคัญเลยก็จะมี Net เอ่อ Netflix ด้วย อ่า Netflix Netflix นะครับ อันนี้ต้องเชื่อม Wi-Fi ด้วยนะ อ่าเราก็ต้องใช้ Wi-Fi นะแล้วก็มีเว็บให้ด้วยนะ อันนี้ใส่รหัสนะครับ อ่า เดี๋ยวใหม่ นี่ปิดเปิดทางรีโมท เปิดใหม่ อ่าโอเค อันนี้ก็คือใช้ ใช้ เอ่อมันจะมีเมนูหลักๆนะครับ อ่ามีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีเสียงได้ด้วยนะกด อ่าแต่ต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนที่บ้าน นะ แล้วก็จะใช้งานได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ ยู เอส บี ซี กับมือถือ นะ นี่มือถือผม นะครับมือถือผม อันนี้เดี๋ยวปรับแสงก่อน นี่ผมถอดตัวนี้ออกก่อน แล้วมาเสียบตูดตัวนี้ เดี๋ยวผม วันนี้เปิดอุปกรณ์เชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ Smart View นะ ไปที่ Smart View อันนี้ก็คลิกคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เริ่ม อันนี้ก็จะเข้าแล้วนะครับ มาแล้วนะครับก็ใช้ทั้งใช้ได้ทั้ง ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัว เอ็น ดี โฟร์ นะ ก็จะขึ้นมานะครับ อ่า นี่ก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ไถขึ้น ไถลงก็ได้มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน นะแล้วก็กดยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า โอเคก็เชื่อมแล้วนะครับ ก็คือเราเราดูสามารถขึ้นจอได้นะครับถ้ามีเวลาไป present งานหรืออะไรอย่างนี้นะ อันนี้ต่อแบบมีสายนะครับเป็น ยู เอส ยู เอส บี ซี นะครับ ให้ดูชัดๆอีกนิดนึง โอเค ก็อันนี้ก็วันนี้ก็ มารีวิวคร่าวๆนะครับว่าตัว Sumsung M เจ็ด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่ครบทุกฟังก์ชัน มันจะมี Office สามหกห้า ด้วย แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วย แต่ว่าหลักๆเลยก็คือว่าจะเอาภาพขึ้นจอ โดย ยู เอส บี ซี ยังไงนะครับก็แบบนี้นะครับถ้าถอดออกมาก็ภาพหายนะ อันนี้ต่ออันนี้ต่อไว้ อันนี้ต่อกับ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะค้างอยู่นะครับนี่ถอดสายก็จริงแต่ว่ามันยังค้างอยู่ อ่ะถอดสายแล้วแต่นี่มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อรู้สึกมันจะเป็น Wi-Fi นะครับ เป็น Smart View นี่ใช้ Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อกับ แล้วอันนี้คือไม่ต้องใช้สาย นะ อ่าเขาเชื่อมต่อแล้วนะครับก็คือมันมีทั้งแบบมีสายมีทั้ง Wi-Fi เงี้ยคือรุ่นใหม่เป็นเรียก Smart คือมันสามารถใช้งานได้ หลายฟังก์ชันมากนะครับ หลายฟังก์ชันมาก โอเคครับก็วันนี้ขอจบคลิปนะครับ